สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าอาณาจักรที่ล่มสลายไปแล้วตั้ง สองร้อยห้าสิบ กว่าปีเนี่ยทำไมทำไมถึงยังทิ้งมรดกที่ทำให้พื้นที่ตรงนั้น กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบันได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกปริศนาที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยภาพทางเศรษฐกิจของกรุงศรีอยุธยากัน
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ผมมีข้อมูลที่โอ้โหน่าทึ่งมากๆ มาให้ดูกันก่อนเลย คือถ้าถามว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยที่มีขนาดเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี สูงเป็นอันดับ สาม ของประเทศ ลองเดากันดูไหมครับคำตอบอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยนะ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
เนี่ยแหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องราวในวันนี้เลย คือมันเป็นไปได้ยังไง รากฐานแบบไหนกันที่มันแข็งแกร่งขนาดที่ว่าสามารถส่งต่อความมั่งคั่งข้ามยุคข้ามสมัยมาได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ ปี จากยุคที่ใช้เรือสำเภาค้าขายกันเนี่ยข้ามมาถึงยุคที่เรามีนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคสุดยอดไหมล่ะครับ เอาล่ะ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ แน่นอนครับว่าการจะเข้าใจเรื่องราวในปัจจุบันได้เนี่ย เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของมันกันก่อน
อาณาจักรอยุธยาก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง แล้วก็รุ่งเรืองอยู่นานมากนะครับ นานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีโอ้โหถือเป็นมหาอำนาจเบอร์ต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของการค้าขายเลยแหละครับ ก่อนที่จะล่มสลายลงในปี พศ สองพันสามร้อยสิบ
คือความยิ่งใหญ่ของอยุธยาเนี่ยนะครับมันดังไปไกลทั่วโลกเลยนะ จนได้รับฉายาเป็นฉายาที่แบบบอกใบ้ถึงกุญแจดอกแรกที่ไขความร่ำร่ำรวยของอาณาจักรนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับพ่อค้าชาวตะวันตกที่ล่องเรือมาเป็นเดือนๆพอมาถึงกรุงศรีอยุธยาปุ๊บ คือต้องตะลึงอะครับ เห็นภาพเมืองที่แบบเต็มไปด้วยแม่น้ำลำคลอง มีเรือสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะ มาจอดเทียบท่ากันแบบคึกคักสุดๆ มันก็ไม่แปลกใจเลยครับที่เขาจะขนานนามที่นี่ว่าเวนิสแห่งตะวันออก
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่จุดหนึ่ง คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ได้อยู่ติดทะเลนะอ้าวแล้วจะเป็นเวนิส เป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงล่ะครับ
และนี่แหละครับคือความอัจฉริยะข้อแรกเลยคำตอบมันอยู่ในคอนเซปต์ที่เรียกว่าเมืองท่าตอนใน หรือ Inland Port City คือถึงแม้ตัวเมืองจะไม่ได้อยู่ติดทะเลก็จริง แต่อยุธยาตั้งอยู่บนแม่น้ำสายหลักๆ ที่มันไหลออกไปสู่ทะเลได้สบายๆเลยไงครับ มันเลยทำให้เมืองที่อยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินเนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นฮับการค้าทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ต่างจากเมืองที่อยู่ติดชายฝั่งเลยแม้แต่น้อย ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดขึ้นไปอีกครับ แม่น้ำสามสายที่เห็นว่าโอบล้อมเกาะเมืองเอาไว้เนี่ยมันทำหน้าที่มากกว่าหนึ่งอย่างนะ อย่างแรกเลยมันคือป้อมปราการธรรมชาติชั้นยอด แข็งแกร่งมาก แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันเป็นเหมือนเครือข่ายซูเปอร์ไฮเวย์ทางน้ำเลยครับ ที่เชื่อมเรือสินค้าจากอ่าวไทยให้วิ่งตรงเข้ามาถึงใจกลางเมืองหลวงได้แบบสบายๆเลย แถมยังเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าเชื่อมต่อไปยังหัวเมืองต่างๆ ทั่วทั้งอาณาจักรได้อีกด้วย นี่มันสุดยอด location จริงครับ เอาละครับ พอมีทำเลที่ตั้งที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือขุมทรัพย์ที่แท้จริง สินค้าอะไรที่ทำให้อยุธยาร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้น
รากฐานของความมั่งคั่งทั้งหมดบอกเลยว่ามาจากดินครับ ใช่แล้วครับ อยุธยาคืออู่ข้าวอู่น้ำของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง คือผลิตข้าวได้เยอะมาก เยอะจนเกินพอที่จะเลี้ยงคนทั้งอาณาจักร แล้วที่เหลือล่ะ ก็ส่งออกไปขายสิครับ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย
แล้วไอ้ข้าวที่เหลือๆเนี่ยนะครับก็ถูกส่งออกไปพร้อมกับสินค้าที่ตลาดโลกต้องการมากๆเลย นั่นก็คือของป่าจำพวกหนังกวางไม้หอมงาช้างอะไรพวกนี้ ทีนี้พอขายของได้แล้วอยุธยานำเข้าอะไรกลับมา ก็นอกจากพวกสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ แล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่นำเข้ามาเลยก็คือ เทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำที่สุดในยุคนั้น พวกปืนไรเฟิลปืนใหญ่ อันนี้แหละครับ คือการเล่นแร่แปรธาตุทางเศรษฐกิจที่ชาญฉลาดสุดๆ คือการเปลี่ยนข้าว เปลี่ยนหนังสัตว์ ให้กลายเป็นอำนาจทางการทหารและความมั่นคงของอาณาจักรสุดยอดจริง ๆ
แล้วเงินทองที่ได้มามหาศาลเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน โครงสร้างรายได้ของราชสำนักอยุธยาก็ตามนี้เลยครับ จะเห็นว่าก้อนใหญ่ที่สุดเลยนะ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการที่รัฐหรือก็คือราชสำนักเนี่ยควบคุมการค้าโดยตรงเลย ผ่านระบบที่เรียกว่าพระคลังสินค้า คือผูกขาดสินค้าสำคัญสำคัญไว้หมด ส่วนที่เหลืออีกอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากภาษีที่เก็บจากพ่อค้าต่างชาติ กับภาษีที่เก็บจากคนในอาณาจักรเองที่เราคุ้นๆกันในชื่อส่วยนั่นแหละครับ
เอระบบการผูกขาดของพระคลังสินค้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลไกที่ฉลาดมากนะครับ ลองคิดตามแบบนี้นะครับ คือแทนที่รัฐจะปล่อยให้คนไปหาของป่ามาขายกันเอง แล้วรัฐค่อยไปตามเก็บภาษีที่หลังซึ่งมันก็อาจจะมีรั่วไหลบ้างใช่ไหมครับ ราชสำนักอยุธยาบอกไม่เอาแบบนั้น ออกกฎเลยว่าห้ามขายตรงให้ต่างชาติ ใครหาของป่ามีค่ามาได้ ต้องเอามาขายให้พระคลังหลวงเท่านั้นในราคาที่รัฐกำหนดนะ จากนั้นพระคลังหลวงนี่แหละครับจะเป็นคนเอาไปขายต่อให้พ่อค้าต่างชาติเอง แล้วก็บวกกำไรเพิ่มเข้าไป วิธีนี้มันคือการคุมเกมทั้งหมดเลยครับ คุมกำไรจากทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของชาติไว้ในมือแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าอยุธยาสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ยังไง ทั้งจากทำเลที่ตั้งที่เหนือชั้น และระบบเศรษฐกิจที่ควบคุมโดยรัฐอย่างชาญฉลาด ทีนี้ล่ะครับ เราจะมาเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตที่รุ่งเรืองนี้ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันไว้ คือเรื่องของปัจจุบัน
และแล้วในปี สองพันสามร้อยสิบ หลังจากที่รุ่งเรืองมาอย่างยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี อาณาจักรอยุธยาที่ยิ่งใหญ่ก็ถึงคราวล่มสลายลง แต่หัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่าอาณาจักรจะล่มสลายไป เมืองจะถูกเผาทำลาย แต่มีสิ่งหนึ่งครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครทำลายมันลงได้ นั่นก็คือทำเลที่ตั้ง คือความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่เป็นรากฐานของความร่ำรวยทั้งหมดนั่นเอง และนี่แหละครับ คือจุดที่อดีตกับปัจจุบันเดินทางมาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์ ทำเลที่ตั้งเดิมที่เคยเป็นฮับให้เรือสำเภาจากทั่วโลกเข้ามาจอดเทียบท่า ทุกวันนี้มันได้เปลี่ยนบทบาทไปครับ กลายเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมขนาดมหึมา หลายแห่งเลยนะ คือแม่น้ำที่เคยเป็นซูเปอร์ไฮเวย์สำหรับเรือสินค้าในวันนั้น วันนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยถนนด้วยทางรถไฟที่เชื่อมต่อไปยังท่าเรือยุคใหม่ นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมมรดกทางภูมิศาสตร์ชิ้นนี้ ถึงยังคงส่งผลให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สาม ของประเทศมาจนถึงทุกวันนี้
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะครับว่า หรือบางทีสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของอาณาจักร อาจจะไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง แต่เป็นทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ สินทรัพย์ที่กาลเวลาไม่สามารถทำลายได้ และยังคงสร้างมูลค่ามาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้นะครับ